เด็กหลายคนนี่แปลกมาก3คูณ9เป็นเท่าไหร่ ในหัวของเขาก็มีภาพ Star Wars ในที่สุดคำตอบคือ 3 ใบหน้าของเขาก็แสดงความพอใจ การสอบโอเคเปล่า ไม่มีปัญหา ไม่แปลกใจที่คะแนนของเขาคือ0ครูบอกเขานำผลการสอบมาให้พ่อแม่ลงชื่อ แต่เขานำไปเล่นกับสุนัขเพื่อลบหลักฐาน ครูบอกเขาอ่านบทกวี เขาอ่านภาษาต่างดาว ทำให้ครูโมโหมากเลยไล่เขาออกจากห้องเรียน เด็กชายคนนี้ชื่ออีแซน คนที่ทำให้ครูทุกท่านต้องปวดหัว ในสายตาของทุกคนเขาเป็นไอ้โง่ ในป.3 เขาเรียนซ้ำตั้ง2 ครั้ง แต่เขามีพี่ชายที่ตรงข้ามกับเขา ทุกๆผลการสอบของพี่ชายได้คะแนนเต็ม ดังนั้นพี่ชายได้รับความรักของพ่อแท้มากกว่าเขา ส่วนอีแซนถูกแกล้งตลอด มีวันหนึ่งเขาช่วยเก็บบอลให้คนอื่น เพราะเขาใช้แรงมากเกิน เลยถูกทุบตีอย่างหนัก เขาทำได้แต่ร้องไห้เท่านั้นเมื่อเขากลับบ้านตอนค่ำพ่อแม่ของเด็กคนนั้นก็มาตำหนิเขาด้วย พ่อไม่ต้องถามเรื่องเป็นยังไง ก็ตบเขาอย่างเจ็บ เด็กชายคนนั้นโกหกชัดๆ แต่ไม่มีใครฟังคำอธิบายของเขา แต่แย่มากกว่าคือ เพราะอีแซนรับคะแนนต่ำตลอด พ่อแม่ของเขาจึงได้เชิญไปโรงเรียนเพื่อฟังคำบ่นของครูทุกคนมาตลอด ครูใหญ่บอกว่า ควรพาอีแซนไปโรงเรียนอาชีวศึกษาพิเศษ คำพูดนี้หมายความว่าเขาเป็นคนพิการทางปัญญา ระหว่างทางกลับบ้านพ่อโกรธมาก แม่ร้องไห้ตำหนิตัวเองไม่ดูแบกดีๆ แต่พ่อคิดว่าเพราะอีแซนขี้เกียจ ถ้าเปลี่ยนโรงเรียนที่เคร่งครัดกว่า จะเปลี่ยนอีแซนกลายเป็นคนเก่ง คืนนั้นพ่อได้ติดต่อกับโรงเรียนประจำ พ่ออยากอีแซนไปเรียนที่นั่น อีแซนทั้งร้องไห้ทั้งพูดว่า ตัวเขาก็พยายามไปแล้ว แต่จำไม่ได้ เขาขอร้องพ่ออย่างส่งเขาไปโรงเรียนประจำ แต่พ่อไม่สนใจเลย คืนนั้นอีแซนฝันเห็นว่าแม่ทิ้งเขาไป หลังจากที่ตื่นมาเขาก็ร้องไห้กับแม่ แต่ยังไม่สามารถเปลี่ยนการตัดสินใจของพ่อได้ เขาต้องไปเรียนที่นั้น ครูใหญ่รับรองกับพ่อแม่เขาว่า โรงเรียนของเราแม้เป็นเด็กที่ดื้อด้านสุดๆ ก็ถูกพวกเขาปราบได้ เด็กคนนี้ก็ง่ายแล้ว หลังจากที่จัดการเสร็จพ่อแม่ก็กลับบ้าน เห็นรถที่ค่อยๆไกลไป อีแซนรู้สึกว่าเขาถูกทิ้ง ไฟหอพักดับหมดแล้วแต่อีแซนยังนั่งที่นั้น ตอนกลางคืนเขาหนีเข้าห้องน้ำแล้วร้องไห้อย่างหนัก เมื่อกลับบ้านแม่ก็เจอสมุดที่เขาวาดรูปไว้ ในสมุดแม่เห็นว่าระยะของเขากับพ่อแม่ค่อยๆห่างกัน ปรากฏว่าเด็กๆมันเข้าใจทั้งหมด แม่ไม่รู้ว่าจะทำยังไง แล้วเรื่องนี้จะดีต่อเขาหรือเปล่า เด็กชายคนนี้เกลียดหลายวิชา ในสายตาของเขา ตัวเลขและตัวอักษรทั้งหมดเป็นแมงมุม พวกมันปีนขึ้นตัวเขาและตัวด้วย ดังนั้นทุกว่าชาเบาได้รับคะแนน0ทุกคนคิดว่าอีแซนเป็นคนโง่ หลังจากเปลี่ยนมาเรียนที่โรงแรมประจำ ครูดุมาก ในเวลาเรียนเขาได้แต่มองออกไปข้างนอก ชอล์กชิ้นหนึ่งถูกครูโยนใส่หัวเขา จากนั้นครูเรียกเขาขึ้นทำมาร์แต่สิ่งนี้ยังไม่พอ เขายังถูกลงโทษให้คุกเข่า ครูสอนวิชาวรรณคดีถามเขาความหมายของบทกวี อีแซนแสดงความคิดเห็นของตัวเองอย่างจริงจัง ครูบอกว่าเขาพูดคำไร้สาระ ต้องเผชิญกับทุกความเยาะเย้ย อีแซนมีอาการทางประสาทอย่างรุนแรง ในที่สุดเขาก็ทนไม่ไหวแล้ว เขาฉีกสมุดทั้งหมด ทำลายไม้บรรทัดและดินสอทั้งหมด ทิ้งหนังสือทั้งหมด เข้าถังขยะ พ่อแม่มาเยี่ยมเขา แต่เขาพุ่งออกจากห้อง วิ่งรอบสนามกีฬาอย่างสิ้นหวัง คืนมาอีแซนก็ใจเย็นลง พ่อแม่พาเขาไปนอนที่โรงแรม ได้นอนอยู่ในวงแขนของแม่ อีแซนได้หลับสบายที่สุด ตั้งแต่มาโรงเรียนนั้น ผ่านเวลาที่สั้นๆนั้นอีแซนก็กลับโรงเรียน ทางเข้ารกร้างว่างเปล่า เขาวางพู่กันที่พี่ชายให้วางไว้ในที่ลึกที่สุดของโต๊ะ เขารู้สึกหมดความหวังแล้ว ซาโลมอลเคยมีเรื่องนี้ ชาวเผ่าไม่ตัดต้นไม้ด้วยขวาน แต่พวกเขาร่วมกันด่าต้นไม้นั้น หลังจากนั้นไม่นานต้นไม้นั้นก็ตายไป อีแซนก็เหมือนต้นไม้ต้นนั้น เขาขึ้นชั้นบนดาดฟ้า ด้านล่างคือขุมนรก มีเพื่อนรวมโต๊ะเข้ามา เขาแกล้งล้มลงเพื่อดึงดูดความสนใจจากอีแซน แล้วเขาบอกกับอีแซนอย่างตื่นเต้นว่ามีครูสอนวิชาศิลปะคนใหม่ อีแซนไม่สนใจล้วนๆ เขากลับห้องเรียนกับเพื่อนรวมโต๊ะ จู่ๆก็มีตัวตลกเข้าห้อง เขาตีลังกาองค์3รอบ การแสดงตลกๆของเขาทำให้ทั้งห้องหัวเราะเสียงดัง แล้วเขาก็เป่าปี่และเต้น เล่นกับนักเรียนในห้องอย่างสนุกๆ นั้นคือปาร์ตี้ของนักเรียนทุกคนในห้อง แต่นอกจากอีแซน ในเวลาเรียนแรกครูแจกให้คนละกระดาษ เพื่อให้นักเรียนได้อิสระวาดรูปที่ตัวเองชอบเพื่อแสดงจินตนาการของตัวเอง นักเรียนคนอื่นวาดรูปอย่างสนุกๆ ส่วนอีแซนนั่งนิ่งอยู่นั้นจนถึงหมดเวลาเรียน ครูมองก็รู้ว่ามีบางอย่างผิดปกติกับเด็กชาย วันพรุ่งครูเห็นอีแซนถูกลงโทษคุกเข่า ครูสนใจถามเขาแต่เขาหันหน้าหนี ดังนั้นครูเลยถามเพื่อนร่วมโต๊ะของอีแซน ทำไมอีแซนดูมีท่าหวาดกลัวมาตลอด เพื่อนของอีแซนบอกว่าเขาเพิ่งย้ายมาเรียนที่นี่ แต่สิ่งที่แปลกคือแม้ว่าเขาพยายามยังไงก็ไม่สามารถจำบทเรียนได้ ดังนั้นถูกครูลงโทษเสมอ ได้ยินอย่างนั้นครูวิชาศิลปะก็นึกได้อะไรบางอย่าง เขารีบหาสมุดงานของอีแซน ก็เจอได้เบาะแสบางอย่าง ทุกผลการสอบของอีแซนได้คะแนน0ทุกคนเลยคิดว่าเขาเป็นคนโง่ แจครูสอนวิชาศิลปะพบเบาะแสในสมุดงานของเขา ความผิดที่ปกติของเขาคือลำดับตัวอักษรถูกกลับตัว หรือว่าตัวอักษรถูกผลิตไปทางซ้ายหรือขวา ปรากฏว่านี้คืออาการดิสเล็กเซีย ในสายตาของอีแซนตัวเลข และตัวอักษรดูเหมือนกำลังเต้น เขาไม่สามารถระบุว่าคำไหนเป็นคำไหน หลายคำสั่งจากครูเช่นเปิดหน้า 13 แล้วอ่านสายที่ 3 ยิ่งได้เขายิ่งไม่เข้าใจ และไม่สามารถแยกแยะทิศทางและควบคุมความเร็ว ครูสอนวิชาศิลปะรีบไปที่บ้านของอีแซน และนำความคิดของตัวเองมาบอกกับพ่อแม่อีแซน ที่นี่เขาเห็นรูปที่อีแซนวาด รูปของเขาเต็มไปด้วยจิตตนการ ด้วยความรู้ของตัวเองครูศิลปะรู้ว่าอีแซนเป็นอัจฉริยะ แล้วก็ครูก็ได้ดูสมุดที่อีแซนวาดในนั้น เขารู้สึกเสียใจที่อัจฉริยะอย่างอีแซนถูกดูเหมือนคนโง่ แต่พ่อบอกว่าครูพูดสิ่งที่ไร้สาระอะไรคืออาการดิสเล็กเซีย นั้นเป็นข้อแก้ตัวให้เด็กที่ขี้เกียจ ครูนำกล่องของเล่นกล่องหนึ่งมาและขอให้คุณพ่ออ่านคำในนั้น อ่านได้ยังไงผมไม่รู้ภาษาต่างชาติ อ่านมาเลยคุณรีบอ่านให้ผมสิ อย่าหาเรื่องอีก ผมอ่านได้ยังไง หยาบคามมากทัศนคติของคุณมันผิดนะ คุณไม่เชื่อฟัง คุณพ่อก็นิ่งไป ครูบอกว่านี้คือสิ่งที่แซนเจอทุกวัน วันพรุ่งครูเล่าเรื่องหนึ่งให้ห้องเรียนฟัง มีเด็กชายคนหนึ่ง ในสายตาของเขาตัวอักษรกำลังเต้น มองดูทุกอย่างก็เห็นมันกลับหาง แม้ว่าเขาพยายามอย่างไรก็อ่านไม่ได้ ทุกคนใครๆก็หัวเราะเยาะเขา อีแซนยิ่งฟังก็ยิ่งเครียด นี่ไม่ใช่เราหรอ แต่ครูบอกว่าคนนั้นคือไอน์สไตน์และเอดิสัน พวกเขาคืออัจฉริยะที่โด่งดัง พวกเขาได้มีส่วนสนับสนุนอย่างมากต่ออารยธรรมมนุษย์ อีแซนเชื่อไม่ได้เลย เราเหมือนอัจฉริยะสองตนนั้นหรอ เลิกเรียนครูไม่ให้อีแซนกลับ เขาไม่เปิดเผยความลับของอีแซน แต่เขาบอกกับอีแซนว่าตอนเด็กๆเขาก็เหมือนอีแซนนั่นแหละ หมายความว่าอีแซนไม่ได้โดดเดี่ยว หลังจากที่สร้างความเชื่อถือให้อีแซน ครูเริ่มสอนตัวอักษรให้เขา ครูใช้ทรายเพื่อเขียน ใช้ดินเหนียวเพื่อสอนเขาสะกด ใช้งานฝีมือเพื่อสอนเขาตัวอักษร ใช้บันไดสอนเขาการบวกและการลบ อีแซนไม่ทำให้ครูวิชาศิลปะผิดหวัง กลับหอพักเขายังพยายามฝึกการอ่าน ด้วยการสอนของครูศิลปะอีแซนเขียนได้แล้ว ผลงานวิชาการก็ดีขึ้นเรื่อยๆ ครูวิชาศิลปะไม่แค่หยุดที่นั้น เขาจัดประกวดวาดภาพในโรงเรียน วันนั้นพ่อของอีแซนมาโรงเรียน เขาได้หาความรู้เกี่ยวกับอาการดิสเล็กเซีย เขาทำแบบนั้นเพื่อให้ครูรู้ว่าเขาไม่ใช่ไม่สนใจถึงลูก แต่ครูบอกว่าแค่การกอด หรือว่าคำว่าไม่ต้องกลัวพ่ออยู่กับลูกตลอด นี่คือสิ่งที่เด็กมันอยากได้ ก่อนที่จากไป พ่อเห็นอีแซนกำลังพยายามอ่านคำที่เขียนบนป้ายประกาศประกวดวาดภาพ พ่อทนไม่ไหวแล้ว เขากลั้นน้ำตาและหันหลังออกไป ในวันที่ประกวดเกิดขึ้นอีแซนได้ตื่นแต่เช้า เขาผูกเชือกรองเท้าติดกระดุมเสื้อและหวีผม เขายกยิ้มอย่างมั่นใจต่อหน้ากระจก ในขณะนี้สนามกีฬาเต็มคน แต่ละเด็กใช้พู่กันของตัวเองบรรยายโลกนี้ อีแซนอยู่ในมุมหนึ่งแสดงความสามารถของตัวเอง เขาใช้สีเพื่อวาดรูป แล้วได้รับอันดับหนึ่งโดยไม่มีคำสั่งตื่นเต้น ครูและเพื่อนที่เคยเยาะเย้ยเขาส่งเสียงปรบมือให้เขา เขาค่อยๆผ่านทุกคนและขึ้นไปรับรางวัลที่แรกในชีวิต เมื่อเขาเห็นรูปที่ครูศิลปวาด นั้นคือเขาที่กำลังมีความสุข อีแซนซึ้งใจเลยวิ่งมากอดครูศิลปะและร้องไห้ แม้ว่าเขายังเด็กอยู่ แต่เขารู้ว่าครูคนนี้เป็นคนที่ช่วยเหลือและเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขา พ่อแม่ก็ตกใจที่เห็นภาพวาดของอีแซน เมื่อได้ยินทุกคำชื่นชมของครูให้อีแซน พ่อแม่ไม่สามารถกลั้นน้ำตาได้ ไม่ใช่ว่าพวกเขาไม่รักลูกแต่ว่าพวกเขาใช้ผิดวิธีแล้ว ใครมีลูกก็ควรอดทนหน่อยและฟังเขาพูด เพราะว่าแต่ละเด็กก็เหมือนหนึ่งดวงดาวบนท้องฟ้า